ถ้ากันเลี้ยงเขาลูกไปลูกหลานเนี่ยทุกคนนะ เลี้ยง ปฏิบัติ มรรคผลนิพพาน อยู่แค่เอื้อม เห็นแล้วรู้แล้วเว้าให้ฟังอย่าง บ่มีปิดบัง คิดว่าสิให้หมู่เฮาได้ทุกคน หมู่แม่ชีแม่พราหมณ์ พระก็ให้ได้ทุกองค์ นั่นไปนั่นได้ผู้เทศผู้เว้าให้ฟัง แต่ว่าผู้เฮ็ดนั่นมันบ่เฮ็ด มันผิดกันมองนี่นะ แต่เพียงสิคน เบิ่งไก่ของนี่ก็สิท่านคน กันคนมันก็เห็นนั่นกิเลสมันมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ มันพยายามที่ปิดไว้บังไว้บ่ให้เฮา เฮ็ดให้ทำ มันย่านเฮาไปนิพพาน ย่านว่ามีคนมาเกิดอีก กิเลสมันก็บัง ไว้ คอยเวทพันไปโอ้ยมันเมา เฮ้ยตั้งชื่อธรรมเมา หมู่เจ้ามันเรียนได้ธรรมเมาว่าเรียนธรรมโม พระนิพพานมันมีผู้อยู่จักคน มันยังทำนั่น พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่เก้าเนี่ย มาถามเจ้าคุณอุบาลี อาหารอะไรที่อร่อยที่สุด เพิ่นสิซื้อมาถวาย เพิ่นก็ตอบใกล้ๆนี่ เนื้อกินเนื้อหนังกินหนังอร่อยที่สุด มันยังนั่นเนื้อกินเนื้อ หนังกินหนัง ฮะ พากันฟังออกว่าแม่ซี่มื้อนี้ เพิ่นก็ไปซื้อมาบ่ได้แล้ว พระเจ้าแผ่นดินอะไร ผู้ที่ศึกษาธรรมะ เข้าลึกๆเข้าไป มันจะเป็นถือเป็นธรรมดา ถือเป็นธรรมดาไปหมด ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นคนสักอย่างดอก ถ้าเป็นพระอริยะถ้าเป็นปุถุชนสงฆ์โอปุถุชนอยู่ มีตัวมีตนอยู่หมด ตาเห็นรูปก็หลงว่าเฮาเห็น หูได้ยินเสียงก็หลงว่าเฮาได้ยิน เป็นบ้า หมดทีบหมดแดน มาเห็นแล้ว คนมันเป็นบ้าหมดบ้านหมดเมืองเนาะ จังใดนี่สิเศร้าเป็นบ้าฮะ เศร้าเป็นไปมีคนเศร้าเป็นบ้าอย่างน้อยไปอย่างนี้ หลง คนหลงคือคนบ้า หลงว่าเรามี คันเศร้าเป็นบ้า เศร้าหลง กันแล้วเท่านั้น ชาตินี้ บ่มาเกิดอีก ที่มันเกิดอยู่ที่หลงนี่แหละ จิตเกิดจิตดับ จิต อันนั้นเฮาก็หลงอยู่สิแหละภาวนายังไงสิหายหลงได้แก้หลงได้ บอกมันคิดก็ได้ เศร้าคิดก็ได้ จิตมันสั่งได้มัน บ่คือจิตหมู่เจ้า คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมัน ก็บอก บัดเดียวเท่านั้น มันก็เศร้า อยากคิดก็บอกมันคิดพามันคิดได้ อันนี้มันสั่งได้ยังไงอย่าว่าบ่สั่งได้ พากัน เฮ็ดให้มันได้ สั่งได้ จิตมันบอกได้สั่งได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมา พ่อพระองค์ตรัสไว้คิดอย่าด่วนว่าเราคิด บัดเฮามาดับได้ยังว่าโอ้ ก็ย้อนพระองค์พระองค์ดับได้เพิ่นตรัสไว้ มันบ่แม่นเราคิด คิดไปให้ผู้ใด ถามแล้วถามอีกคิดไปให้ไผ ไผเป็นผู้มารับเอาความคิดนี้ มันเที่ยวไปไหวอยู่ติ จักว่าคิดอีหยังแน่มือหนึ่ง แม่นว่าล่ะนะ มันคิดจักแนวจักแนวมันคันมีผู้มาหาโอไปมันเที่ยวไปไหวอยู่ติคันมีโตมีตนมี สัตว์มีคนอยู่ในความคิด ความคิดมันเป็นอนัตตาเฮาก็รู้จัก ผู้คิดก็เป็นอนัตตาผู้รู้ว่าคิดก็เป็นอนัตตา นี่คิดไปให้ไผ บอกดูสอนดูสิจิตมันก็รู้พอคิดปั๊บ มันก็ ตัดปั๊บออกโลดคันว่าอยากให้คิด ว่ามันเสียดายความคิด หมู่เฮาคิดขึ้นปั๊บเสียดายความคิดว่าอยากเศร้าคิด มันต่างกันเหมือนกัน ควรฝึกไปแล้วคิดไปให้ไผ ผู้ใดเอาไปได้ความคิด เอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปมันก็เป็นทุกข์ นี่แหละคิดอย่าด่วนว่าเราคิดนี่ มันบ่มีผู้คิด เฮาก็หลงว่าเฮาคิด คันบอกให้ถอดกายเบิ่งมันก็บ่ถอดจักเที่ย แต่มันแพงอีหยัง ม้างกายเบิ่ง ม้างธาตุสี่ขันธ์ห้าเบิ่ง มันมีโตมีตนมีสัตว์มีคนจริงบ่ สิคิดไปหาผู้ใด ผู้คิดมีอยู่ติ ทำไมไม่ถามอย่างนี้ฮะ พระเคยถามบ่ฮะ เคยถามบ่มีคนคิดบ่ บักใดอยู่คิดอยู่หันถามมันดอก เอามันค้อนตีหัวมันในบ้านมันอย่างบักใดคิดไว้ มีโตมีตนอยู่ติ มีสัตว์มีคนอยู่ติ บักมันคิดอยู่อย่างนี้ มันเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา ฮะ แล้วจะมาศึกษาอย่างไร อนัตตาได้ปากระวังดีๆนะ อันใดก็ว่าเป็นอนัตตาหมด บัดเขาฆ่าโคตรแม่มึงเลยเพิ่น ว่าเป็นอนัตตาได้บ่เนี่ย <laughs> โหดแม่มึงเลยไปเลย <laughs> นะว่า อนัตตาไปใช่ละฮะเป็นอัตตาขึ้นมาทันที เป็นอัตตาขึ้นมาทันที สอนมันก็บ่เอานั่นบ่ได้ยิน บ่มีอัตตาตัวตน เว้าให้ฟังมันก็มีอยู่คือเก่าอยู่ ละอัตตาตัวตน มีอัตตาตัวตนอยู่คือเก่าอยู่ อยู่ต้องเคารพกติกาของวัด โทรศัพท์ไม่ให้เปิด เวลา แสดงธรรมต้องตั้งใจฟัง หมิ่นประมาทต่อหน้าต่อตาบอก ไม่ให้ฟัง พระก็เหมือนกันโยมก็เหมือนกัน ถ้าไม่สนใจก็ ออกหนีไป สอนเท่าใดก็บ่เอานั่งอยู่มันบ่ได้ นั่นแหละต้องเป็นบาปเป็นกรรมนั่นไม่ใช่ธรรมดา หาว่าครูบาอาจารย์ ไม่มีความหมาย แสดงธรรมไป ไม่เคารพในธรรม ไม่เคารพในครูบาตัวครูบาอาจารย์ มันก็เป็นบาปเป็นกรรม เมตตาสงสารดอก ไอ้ ไม่รู้อะไรก็ถามหมู่ถามเพื่อน ไม่มีความตั้งจิตตั้งใจอะไร จะมา อยู่อะไรอยู่ทำไม ถ้าดีนั่น สรรเสริญ ถ้าไม่ดีเจ้าของก็เป็นบาป มันมีเท่านั้นเลย